ดีครับ สวัสดีครับนะครับมื้อนี้ครับเราอยู่กับนะครับรถแห่ เมืองลือมิวสิกนะครับ จาก จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มื้อนี้มาจะพามาชมนะครับ ระบบ หมุนหน้าหมุนหลังนะครับ อันนี้คือหมุนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเบิ่งข้างหน้า หมุนหน้าหมุนหลัง ครับข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ เสียงกลาง สองใบน่าจะใบละ3ดอก ใบละ3ดอกนะครับ เป็นปากโหลด ตู้เบส เบส4นะครับ เจ้าของรถแห่เพิ่นแจ้งมาแล้วว่าเป็นดอก21นิ้ว ดอก41นิ้วนะครับ ตู้แฝดนะครับ ใบหนึ่ง2ดอก มาพร้อมระบบ เปิด ข้างเวทีนะครับ นักร้อง สามารถยืนร้องนะครับ อยู่ข้างๆได้ พร้อมมอนิเตอร์ ตัวนี้เป็นรถแห่ที่ รับรอง ดนตรีสดได้นะครับ รับรองดนตรีสด
เปิดพัดลม
ไอ้ เคลื่อนตู้สูตรยังก็ไอ้ปากเสียงกลางเจ้าไอ้
เสียงกลางนี่บ่
ไอ้นัด
ไม่สูตรก๊อปปี้เนาะ
<laughs> ปากโหลดใบละ3ดอก คล้ายๆอ่ะไม่เจอไว้ คล้ายๆกันเนาะ โอ้เบสกับหันบนนี่ครับ หันเบส เบสหน้าเบสหลัง หันได้นะครับ เหมาะสำหรับแบบ จอเล่นนะครับงานเลี้ยงเลย หันได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยมาทั้งเสียงกลางเสียงเบส โอ้มาตรฐานครับถือว่าได้การครับ มันย่ำแห่กับหมุนกลับมา ที่เด็ดรถแห่เมืองลือมิวสิก สีสันสวยงามสีเขียว อันนี้ด้านหลังจะเป็นตู้เบส สองใบใบละ2ดอก สูตรยังไงตู้เบสไอ้
ตัวนี้ วอเทค
โอ้
ข้างหลัง ไอ้น็อต
ข้างหลังน็อตโอ้ข้างหน้าสูตรวอเทค ข้างหลังน็อต ข้างหลังไปเบิ่งข้างหลังตู้น็อตตู้เบียดน็อต หมุนหน้าหมุนหลัง เบิ่งเครื่องปั่นไฟครับ
20 30K
30K 30C เอ้ย 30K ครับเบส21นิ้ว8ดอก
เอ้ยเดี๋ยว มียาเขาบ่
นี่ครับเจ้าของรถแห่เพิ่นก็กำลั
VR 600
งเชื่อมไวไฟครับ
กำลังเชื่อมไวไฟครับมื้อนี้
เชื่อมไวไฟเขามิก
มาเล่นงานเปิดตลาดนะครับไอของโมโมยานะครับ
ครับผม
ตลาดใหม่นะครับ
ครับ
จะมีทุกวันพฤหัสนะครับ ผมที่โมโมยาครับผมจะได้ก็ฝากมาติดตามนะครับ ผม
อันนี้
มาเบิงมาแง่งสินค้า
เมื่อมีบ่ครับ
อันนี้ คอนว้อยครับ
<laughs> คอนไวรอ
อันนี้รอ หาที่รออย่างเดียว
มาเบิ่งขุมพลังครับขุมพลัง โอ้ทาบผลนี้เนี่ย
นี่เอาร้อย
ทั
หาสิ
บล้วนๆครับ
เฮ้ยมันเนี่ย
ดิจิตอลมิกเซอร์ XR คอส มาแล้วนี่ ไข่ ก็มาแล้วไม่ไหวไข่ <laughs> รับไข่เรียบร้อย
มึงเปิดบลูทูธ ไม่แบบแล้วนี่ของตัวนี้
เอารอชม ข่าวๆ
มันก็บ่เห็นเลย เดียวมันบ่อยมึงไปค้นหาบ้าง
เดี๋ยวพาชมยางชมรอบรถข่าวๆครับ
มีหยังอีกวะ
ถือว่าออกแบบมาได้สวยนะครับ คันนี้
เดี๋ยวปิดก่อน
รถ ก็อยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับโซนอำเภอเมือง ครับใครมีงานไกลงานไกลระแวกแถวนี้ก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับ นี่นะครับ เบอร์โทรก็ตามป้ายเลยครับ คร่าวๆรอบรถครับ โอเคครับ